แน่นอนครับ ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิววิดีโอสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux Pickup Truck เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ เก้าร้อย คำโดยเริ่มต้นตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและงานหนักบนเส้นทางออฟโรด โดยภายนอกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความบึกบึนและทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูโดดเด่น เส้นสายบนฝากระโปรงที่เน้นกล้ามเนื้อ และไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่ที่เฉียบคมเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว และกันชนหน้าหลังที่ออกแบบให้รับกับตัวถังได้อย่างลงตัว โดยในรุ่นยกสูง Revo Rocco จะมาพร้อมกับ sport bar และบันไดข้างเสริมความแข็งแรง เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการลุยและความเท่ในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้หรูหรามากขึ้นด้วยวัสดุหนังคุณภาพดีและการตกแต่งแบบพรีเมียมที่ให้สัมผัสนุ่มนวล มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมแป้นควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอมิดหลังพวงมาลัยที่แสดงข้อมูลรถได้อย่างครบถ้วน เบาะนั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางและมีพื้นที่กว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลัง เหมาะกับการเดินทางระยะไกลที่ต้องการความสบายและรองรับผู้โดยสารได้อย่างเต็มที่ ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ทำให้สามารถขับขี่ได้ทั้งทางเรียบและทางลุยอย่างมั่นใจ ช่วงล่างหลังแบบแหนบซ้อนที่ปรับจูนมาใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่และรองรับน้ำหนักได้ดี รวมถึงพวงมาลัยไฟฟ้าที่ให้ความแม่นยำในการควบคุม อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก เช่น Eco และ Power Mode เพื่อปรับตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมให้กลับเข้าเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ที่ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทางและสถานการณ์ จุดเด่นที่ทำให้ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจไม่แพ้ใคร คือการเป็นรถกระบะที่สามารถผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวตัวรถถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งงานพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวัน รวมถึงความสามารถในการลุยทางออฟโรดที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีความประหยัดน้ำมันที่ดี และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงอีกทั้งยังมีบริการหลังการขายจากโตโยต้าที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่ตกแต่งแบบเฉพาะทาง เช่นรุ่น GR Sport ที่เน้นความสปอร์ตและลุยมากยิ่งขึ้น พร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ในด้านราคาของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า จะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปอย่าง Revo Rocco หรือ GR Sport ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมรรถนะหรือความปลอดภัยทำให้เหมาะกับทั้งเจ้าของกิจการ คนทำงานกลางแจ้ง หรือแม้แต่คนเมืองที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ทั้งการใช้งานการขับขี่ที่สนุกการดีไซน์ที่เท่และความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการลุยในเส้นทางที่ยากลำบาก รถคันนี้สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ พร้อมความมั่นใจและความสบายใจในทุกการเดินทาง สำหรับวันนี้จากช่อง Thailand Precision Drive ต้องขอลาไปก่อนหากชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจในอนาคต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการสคริปต์ภาษาอังกฤษ คำบรรยาย YouTube หัวข้อวิดีโอหรือแท็กยอดนิยมเพิ่มเติมบอกผมได้เลยครับ